รู้ไหมคะ การดูแลต้นกล้าหน้าฝนต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ปัจจัยในการดูแลต้นกล้าในหน้าฝนเลยก็คือ 1. เรื่องของวัสดุเพาะค่ะ 2. การรดน้ำและ 3. โรคที่มากับหน้าฝนค่ะ ในส่วนวัสดุเพาะของเราค่ะ เราจะมี white peat และเพอร์ไลท์เข้ามาด้วย เพราะว่าช่วยในเรื่องของการระบายน้ำเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยอากาศร้อนชื้นมากๆเลยค่ะ ตัวช่วยในการระบายน้ำก็จะเป็นพวก white peat แล้วก็เพอร์ไลท์นี่ค่ะ ระบายน้ำดีจะช่วยในเรื่องของรากค่ะ และก็ทำให้ไม่เกิดโรคได้ง่ายค่ะ ค่ะ ในการผลิตต้นกล้าทางบริษัทของเรานะคะ เลือกใช้ peat moss ยี่ห้อแพนทฟอร์ค่ะ ในอัตราส่วน black peat white peat และเพอร์ไลท์ค่ะ อยู่ที่ 50 40 แล้วก็ 10 ค่ะ ในการให้น้ำนะคะ เราจะให้แตกต่างจากช่วงหน้าร้อนค่ะ ในช่วงหน้าร้อนเราจะให้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 วัน ถือว่าเพียงพอสำหรับต้นกล้าแล้วค่ะ แต่ในช่วงหน้าฝนเราจะสังเกตจากสีของวัสดุเพาะค่ะ ถ้าสียังดำยังชื้นอยู่ตัวนี้เราจะงดให้น้ำค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าสีเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อน เราก็จะเริ่มการให้น้ำได้ทันทีค่ะ ถ้าเราลดน้ำมากเกินไป ความชื้นเยอะ ความชื้นสูงนะคะ ก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ ดังนั้นเมื่อเราจัดการในการลดน้ำให้เพียงพอต่อวันแล้ว ความชื้นน้อยๆ เรื่องของเชื้อราก็จะเกิดน้อยลงค่ะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของโรคที่มากับหน้าฝนนะคะ ก็คือเชื้อราค่ะ เชื้อราเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยที่เข้าทำลายต้นกล้าในช่วงหน้าฝนค่ะ เชื้อราจะทำให้เกิดโรคใบจุด โรคโคนเน่าค่ะ ที่เจอในต้นกล้า อยากจะแนะนำให้พ่นไอโพไดโอนค่ะ 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์นะคะ คุมไว้เลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแสงเนี่ยจะน้อยมากๆ ซึ่งจะทำให้ต้นกล้ายืดง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็เลยจะใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตเข้ามาช่วยทำให้ต้นกล้าข้อสั้นลงแข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ